Los impulsores, jefes mafiosos salidos de prisión o todavía en la cárcel. En las comunicaciones, utilizando móviles muy sofisticados.
ยาวยาว มึงโลเลมันหมายลักปะคิเลนถึงในดีก็โซเซแต่กูว่ามึงโซนัดอย่านักแรงตาเบอร์ใส่มึงไม่โตขึ้นนะซักแท้ไม่ใช่คนเดแต่ใจไม่แพงพอแบ่งได้กูโตมาจากดาร์กได้ยินข่าวแกงกระแดนใต้แต่ว่าไม่ด้อยได้ผืนเราอ่ะยอหรือว่านี่คือนวัตกรรมใหม่เพียงพอออกเดินทางโดยใช้เซนไม่ใช่เซนก็ได้ดึงรางใหญ่ รังอวตารกูวางเดิมพันใส่เห็นแต่สาวสาวสวยสวยอมวยหน่อยอย่าลืมพวังไหลอาศัยโชคพยักลืมตาในเช้าของวันใหม่เงินไหลซกกูจะไม่ยอมแพ้ไม่เห็นว่าฉันทั้งที่ก็ยังไม่ทันไต่โยถ้าอยู่ตรงหน้ามีหรือจะยังไม่คว้าเคยมองแงนฟ้าถ้ารบกับจิตกับบทจากรู้ความจริงตอนนี้ปรากฏตลบช่างแสนล้าแสนช้าพันกี่วันอายุไขก็หมุนเวียนไปผ่านช่วงประสุดหรือมรณะกำลังลักเอียงไฟเวลานานเลยทำให้กูได้เห็นความมารยาด้วยเล่มเกวียนกำลังทัดเทียมใจยืนอยู่ตรงนี้ผู้ใหญ่เขาชี้แต่กูไม่คิดจะเชียร์ใครมึงตัดสินว่าแรปไม่แรปอะไรคือบรรทัดฐานให้ได้พูดให้ได้ใส่กูว่ามึงได้คำหลักฐานสุดโอทูดูโอไซบังฟูเลตสปีดคำและบูเลตไม่สนใครว่ายังไงกูยังคงขับขานไม่เสื่อมคลายใครกับจักสารอดุดักดันศรัทธาก็ยังคงช่อตึงยอคันหนึ่งเนี่ยให้เวลาคิดก่อนที่จะล่อมึงได้ซึ่งคำพิษจากมิตรสหายกูบอกไว้ข้อหนึ่งถ้ามึงข้อตึงอยากได้แต่ลึงอยากคิดจะลงสนามกูไม่ใช่พ่อมึงตอนมึงแพ้อยากเรียกกูกลับมาหามบรรเลงแรปมันซ้อซึ่งมาถึงเวลาที่รากจะล้นออกจากกระถางรำโอสกูบุกเบนในกูก็จะจัดลำดับประสาน
หน้าตามึงโคตรจะซื่อแต่ทำเป็นพูดน่ากลัวกูเมาจนตาของกูแม่งลายท้องฟ้าแม่งโคตรจะมืดมัวจะมาก็มากันเลยกูให้กี่คอสิบตัวแล้วก็กูกลัวหน้ามึงมากกว่ามองมึงน่ากลัวไอ้สัตว์เพลงธรรมดาพวกกูไม่ทำพวกกูไม่ธรรมดาแต่เพลงมึงหมาไม่แดกที่คนไม่ฟังเพราะมันไม่ทำราคาที่พวกมึงพูดที่พวกมึงแซมที่พวกมึงว่ากันมากูเห็นไม่แคปทั้งนั้นส่วนเรื่องเพลงพวกมึงก็ธรรมดาถ้าจะเข้ากันมาก็เข้ากันมาแต่ศอกกูคมเป็นสัตว์ถ้ามึงคนจริงๆถ้าใจจริงๆก็แลกกันคนละหมัดทำนิสัยจะถุนจะถอยไปเหี้ยอะไรกระจอกไอ้สัตว์กูไม่กลัวมึงเลยถึงตัวมึงเล็กแต่ใจมึงหมาไอ้สัตว์ตัวมึงน่าสมเพชทุเรศทุลังมันไม่มีใครจะคบถ้าจะหักกับกูมึงคงต้องงองแงหาอะไรมาซบนิสัยทุเรศทุลังอย่างนี้เลยไม่มีใครจะคบถ้าจะลบกับกูก็ทักมาถ้าเกิดมึงพร้อมจะลบ กูว่าโมมึงอย่าแล่งวะแล่งชาวเปงปันนี้เท่าบ้านกูเรียกว่าแล่งมา แรงมา แล่งหมากลูกปืนในท่ามฮะมึงวางทุ่งเก่าลงก่อนเลิกแล่งกูว่าจะแล่งวะ
เหยียดแหม